มุ่งหน้าสู่ลาสเวกัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมมาพบกับ HelloRiki นะฮะ นี่ขับฮอออกมาเองเลยนะ เนี่ยโดนสโมกศัตรูแม่งบานเลย โอ้ยโดนยิงเครื่อง เอา เฮ้ยเฮ้ย นี่เราโดนยิงนะเนี่ย รอแป๊บครับอันล็อกฮอให้ ศัตรูจากทางโดนแผ่นดินไหวทางทิศนอตนะมาเสริมเยอะนะ
กำลังเสริมที่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยยังไม่เคลียร์เลย
ครับมันหาไม่เจอมัน
อ๋อศัตรูมันมาเสริมฮะทางทิศนอตฮะ ผมบินกว่าจะลงจอดได้ เยอะเยอะเยอะ เคลียร์ก่อนไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวผมบินให้ดูก่อนก็ได้ว่าโดนยิงทางไหนจะได้เดี๋ยวลงจอดใกล้ๆให้
โอเคครับ
จัดไปเสียดาย ปืนบนฮอไม่
ตึกฟ้า
ได้ แจ๋วอะ รออัปเดต แต่เห็น
ส่วนอาร์มาสามมันเรียกบักนะ
ว่า 1.5ที่กำลังใกล้จะมานี่เหมือนจะขึ้นรถขึ้นในนั่งกระบะมันจะยิงปืนได้ โอ้เพียบเลย
ยังตรงสโมกขาวอ่ะ
แต่คำดับ
เอ้ยจะแตะไหล่หน่อย คนนี้ชอบแกล้งผมเนี่ย โอ้ยศัตรูให้แผ่นดินไหว บินฮอดูก่อน อยู่ไหนอีก ข้างหน้าเต็มเลย ประมาณ 2-3 สควอตอ่ะ เย้ ทางซ้ายทางซ้าย290ทำไมทหารมันแปลกๆอ่ะ ทหารหน่วยพิเศษปะเนี่ย
หมวกโหดขึ้น หมวกมันโหดขึ้นหรอครับหรือผมคิดไปเอง
ตัดหน้า
ได้ตัวผิดแน่เลยเนี่ย
ยิงใส่ลูก
อืม หมดไหม เจ็บอยู่ไหม นอนคู่กันเลยเนี่ย ต้องซ้ำ
ใช่ครับใช่
ฮาวายยังอยู่ดีครับ บอกแล้วให้หลบ เดี๋ยวผมขนคนไปช่วยครับฮาวายสักครู่
เอาหัวไปเลย
นี่ชนครับ
heart rate
เอากี่ทีมครับเพราะว่าตะนนจะเสร็จละ
ครับผมครับ
ก็เสร็จละ
ขอบคุณครับ
เรา
ไม่รู้จะปิดแล้ว
ขอ support ที่5วานะครับ
เอา โอ้หน้าทิ่มไปซะแล้ว โอ้ General นี่ ขึ้นช้าจังเลยอ่ะ ไปไหนต่อดีอ่ะ
ฮาวายเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยครับว4ต่อที่เท็กซัส
เท็กซัส ไปอันนี้ไปไหนต่อครับโคโลราโดไหม
เท็กซัสครับ
เดี๋ยววางลงหน่อยได้ไหมคะ น่าจะ heart rate สูงไปเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวไป ส่งที่เท็กซัสก็ได้
ไป base
ได้ครับเท็กซัส
โอเคครับ
ลำนี้ไปไหนครับ
เดี๋ยวไปเท็กซัสก่อนครับแล้วก็ไปส่ง base ต่อ
ขึ้นไม่ได้ฮะ
คุณยังไม่ได้วางคนเจ็บเลยฮะมันเลยขึ้นไม่ได้น่ะ
อ้าวผมหยิบมาแล้ววางยังไงฮะ
กดเลขหนึ่งก็ได้ค่ะ
Control X เลย
ผู้โดยสารไปลำนู้นก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวรอคนเจ็บฟื้น น่าจะแป๊บนึงเลย
เดี๋ยวลำนี้ไปก่อนนะครับ
ไปลำนู้นก่อนไหมฮะใครพร้อมปะทะ
คนครบไหม
เดี๋ยวลำนู้น
รับไปด้วยครับคุณ
รับไปก่อน
ช่วยเขาได้ไหมฮะช่วยไม่ได้
CPR ครับเขายังไม่ตายฮะ ผมช่วยฮะ ช่วยให้เขา หลับสบายขึ้น
ตื่นยังฮะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว
น่าจะเพราะว่าฉีดมอร์ฟีนไปค่ะ แล้วเขาก็ลง น่าจะ overdose เข็มฟ้าฉีดไปแล้วค่ะ
โอ้โห กี่เข็มวันนั้นน่ะดูดิ มอร์ฟีน3อ๋อมันมีระยะ เวลาโอ้โหโดน นี่หลายขนาดนะเนี่ย เรียบร้อย
ฟาร์มจนตาย
ไปวัน friendly fire เหรอเนี่ย
<laughs> เราฉีดมอร์ฟีนให้เขาเองแหละ แล้วเขาก็ล้ม
ร้อย เฮ้ยลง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 
จะยิงมา
ทางซ้ายทางซ้าย
189 189
มาไงวะเนี่ย น่าจะเคลียร์น่าจะเคลียร์
ที่ฮาวายเมื่อกี้ผมเสียเลือด
เอาแล้วก็ไม่บอกสลบบอกได้ สงสัยอินโลจัด อะไรอะ supply มาเหรอ เฮ้ย มีอีกแล้วเหรอ
ถ้าก็ยิงมาจากไหนหาไม่เจอ
อุ้ยมีเยอะแน่เลยเนี่ย รถไหลรถไหลรถไหลนายระวังรถไหลรถไหล ไปแล้วรถพยาบาลไปแล้ว รถไหลอ่ะ อะไรเขายังสูงอยู่เลย
เมื่อกี้ผมฉีดเข็มไป3 เข็มแล้วนะ แล้วผมก็ปั๊มขึ้น200แล้วด้วยเมื่อกี้ก็เลยเลิกปั๊ม
คนขับรอดคนขับรอด
เดี๋ยวผมปั๊มไว้ให้แล้วกัน
ไม่วายได้ไงวะ
มันปั๊มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ heart rate ขึ้นนะฮะ ผมเรียนมา
ใช่เพราะตอนที่ปั๊มมาตอนที่ปั๊มมันขึ้นอยู่แล้วแต่ถ้าเราปล่อยมันก็ไม่ขึ้นนะดิ
ใช่ใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นต้องปั๊มไปเรื่อยๆมันปั๊มนานนิดนึงอ่ะ แต่ให้เข็มเหลืองโอ้
ผมให้ไป3 เข็มแล้วนะเข็มเหลืองอ่ะ
โอ้อ๋อ
น้องมันจะหัวใจวายตายแล้วเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวล้างเอาใช่ไหม
ใช่ใช่
ปั๊มอยู่มันน่าจะขึ้นเนาะ นายไม่เป็นไรหรอกแค่ โดนยิง เข่าถลอกเฉยๆง่วงอะดิเนี่ยนอนเล่นชัวร์ ไม่ง่วงนะหลายเข็มเลยเนี่ยคุณ
เยอะอะ เยอะมากอะ ขึ้นไม่ได้หาเลท
ลองเช็คเพาก่อน
เหมือนจะ เฮ้ยขึ้นแล้ว90แล้ว
95แล้วโอเค
จะ ตื่น
อุ้ย <laughs> มีจามใส่ด้วย มาครับไทยมุงครับมาครับไทยมุงไทยมุง โอ้ยแผ่นดินไหว พี่แผ่นดินไหว เอ้ยไม่ทัน ล้างยัง ล้างแล้วเนี่ย
All stations, this is Alpha Main. Supplies are being distributed from Point Texas. Out.
ตื่นแล้วโอ้โห จะมืดแล้วว่ากลับบ้านนอนดีกว่า